ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ยื่นปปชนะครับสอบสวนกรมแผนที่ทหารรังวัดเขาใหญ่ให้กับนายทุนก็ต้องบอกว่านะครับวันนี้นะครับข้าราชการกลุ่มหนึ่งนะครับพยายามที่จะออกมาปกป้องทรัพย์สมบัติชาตินะครับปกป้องป่าปกป้องเขาแต่ก็จะมีอีกนะครับข้าราชการอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่พยายามจะใช้นโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อฮุบนะครับทรัพย์สมบัติชาติฮุบนะครับแผ่นดินของชาตินะครับเป็นของตัวเองนะครับก็ช่วยพวกกลุ่มนายทุนพวกพ้องตัวเองกลุ่มของตัวเองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องช่วยกันนะครับรักษาทรัพย์สมบัติชาติผืนป่าเอาไว้นะครับชัยวัฒน์หอบหลักฐานเข้าร้องปปชสอบเจ้ากรมแผนที่ทหารและคณะนะครับจัดทำรังวัดอุทยานเขาใหญ่พบเปลี่ยนแปลงมุมองศาเปลี่ยนพิกัดเปลี่ยนแนวเขตไม่ได้ใช้หลักการวิชาการสำรวจรังวัด แต่ใช้คำบอกเล่าของชาวบ้านหวั่นทำให้คดีบุกรุกหลุดหมดเอื้อนายทุนได้ประโยชน์พบพื้นที่ภูพบฟ้ารายงานเท็จช่วยเหลือให้บุคคลอื่นพ้นโทษเตือนนะครับกรรมการวันแมปนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับตรวจสอบเอกสารให้ดีก่อนรับรองเมื่อวันจันทร์นะครับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ยผอ.สำนักงานอุทยานแห่งชาตินะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำหลักฐานเข้ายื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เพื่อร้องเรียนนะครับพลโทชาครบุญภักดีเจ้ากรมแผนที่ทหาร กับพวกกรณีร่วมกันออกเอกสารแนวเขตโดยเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงนะครับมุมองศาเปลี่ยนพิกัดเปลี่ยนแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และพื้นที่ภูพบฟ้ารายงานเท็จช่วยเหลือให้บุคคลอื่นพ้นโทษโดยคำร้องดังกล่าวหนึ่งรับรองหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นนะครับมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหกสอง สอง แจ้งความอันเป็นเท็จแก่พนักงานซึ่งอาจจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ดจากกรณีที่สปก.แจ้งความดำเนินคดีกับตนพร้อมคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่ดำเนินการถอนหลักหมุดสปก.โดยอ้างว่าผลการตรวจสอบและการรับรองแนวเขตของกรมแผนที่ทหารที่ได้ตรวจสอบมายืนยันถึงแนวเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานประกอบในการดำเนินคดี สาม ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองห้าหกหนึ่งมาตราที่หนึ่งเจ็ดสองและนะครับสี่ช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดเพื่อไม่ให้รับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดเก้านายชัยวัฒน์กล่าวว่ากรณีเจ้ากรมแผนที่ทหารนะครับผ่านคณะอนุกรรมการวันแมปมีความพยายามขอสมุดบันทึกรางวัดไฟเฟซบุ๊ก ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพื่อเอาไปทำแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นกรมอุทยานได้พิสูจน์อย่างรอบคอบถี่ถ้วนแล้วพบว่าแนวเขตที่กรมแผนที่ทหารได้จัดทำเพื่อรายงานต่อนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ถูกต้องโดยหนึ่งกรมอุทยานนำข้อมูลมุมองศาจากสมุดจดบันทึกนะครับการรังวัดฉบับเดียวกันกับที่แผนที่ทหารที่ขอไปผลลัพธ์ที่ออกมาได้เป็นไปตามหลักวิชาการนะครับการรังวัดมุมองศาไม่ถูกต้องถูกเปลี่ยนมุมองศาไม่มีการยึดโยงหมุดนะครับหลักเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตามข้อเท็จจริงในพื้นที่ การค้นหารายละเอียดภูมิประเทศในพื้นที่จริงกรณีที่ไม่ปรากฏชื่อภูเขาระบุไว้นะครับซึ่งการสอบถามจากคนในพื้นที่ว่าภูเขาลูกดังกล่าวมีชื่อเรียกว่าอย่างไรแล้วใช้เป็นจุดที่ใช้ระบุตำแหน่งภูมิประเทศเป็นเพียงการคาดการตำแหน่งภูมิประเทศตามที่ระบุไว้ในสมุดจดบันทึกการรังวัดโดยการอ้างอิงตำแหน่งและชื่อเรียกของราษฎรในพื้นที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่จะพิสูจน์ยืนยันได้อย่างชัดเจนกรมแผนที่ทหารทำหนังสือร้องขอนะครับเฉพาะสมุดรางวัดเท่านั้นไม่ตรวจสอบจากพรถอุทยานเขาใหญ่ซึ่งมีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย สองเนี่ยกรมแผนที่ทหารไม่ได้นำหลักวิชาการในการสำรวจรังวัดมาใช้เช่นใช้คำบอกเล่าของชาวบ้านที่บอกชื่อว่าห้วยลำคลองและชื่อเขาหรือภูเขานี้กรมแผนที่ทหารกลับใช้เพื่อที่จะชี้ตำแหน่งของแผนที่ที่รายงานซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงและฟาร์มยาวห้วยยาวหลายกิโลนะครับฟาร์มใหญ่นะครับฟาร์มใหญ่โตของภูเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าตำแหน่งที่ชาวบ้านบอกนั้นคือบริเวณใด สาม เมื่อกรมอุทยานได้พิสูจน์นะครับตามสมุดรางวัดที่ส่งมอบให้กับกรมแผนที่ทหารแล้วกลับพบว่ามุมองศานะครับไม่ตรงกันโดยกรมอุทยานถ่ายทอดยึดโยงจากหลักเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วพบว่ามีฟาร์มมีฟาร์มสอดคล้องกับแนวพรถอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สี่ กรมอุทยานนำแผนที่ที่เป็นข้อพิพาทระหว่างโรงแรมภูพบฟ้า โรงแรมนะครับภูพบฟ้ากรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่กรมที่ดินมีคำพิพากษาตัดสินแล้วซึ่งอยู่ในแนวเขตเดียวกันโดยอ้างจากจุดที่สปก.ไปวางแปลงเพียงประมาณห้ากิโลเมตรปรากฏว่าเป็นเส้นเดียวกันกับพรถอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และสอดคล้องกับสมุดรางวัดที่กรมแผนที่ทหารขอไป ห้า จากนะครับแผนที่นะครับกรมแผนที่ทหารรับรองแล้วรายงานนายกรัฐมนตรีว่าเป็นเอกสารถูกต้องนั้นข้อเท็จจริงนั้นไม่ถูกต้องทำให้รัฐเสียหาย สาธารณชนเสียหายประชาชนทั่วไปเสียหายเราได้พิสูจน์อยู่สี่เดือนและยืนยันว่าแผนที่เขาถูกต้องตามระเบียบและกฎหมาย ส่วนจุดตัดสินว่าเขตแดนที่กรมแผนที่ทหารทำนั้นไม่ถูกต้องเส้นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับบริษัทภูพบฟ้ามีปัญหามาอย่างช้านานและกรมอุทยานแจ้งให้รื้อออกซึ่งนะครับจากการสร้างรั้วทับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นคดีความที่ศาลปกครองชี้ชัดว่าแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นไปตามเส้นสีแดงซึ่งไม่ทับซ้อนกับนะครับที่ดินที่กรมนะครับที่ดินออกดังนั้นรั้วของภูภูพบฟ้าต้องรื้อแนวเขตนะครับอุทยานเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาแนวเขตห้ากิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นจุดอ้างอิงนะครับตามคำพิพากษาแต่แต่แผนที่กรมทหารก็ลากเส้นสีเหลืองไม่ยึดโยงกับหมุดของกรมอุทยานนะครับแต่ แม้แต่หมุดเดียวไม่ได้นำหมุดแผนที่ทหารที่ท่านไปวางเองที่โคราชนะครับเพื่อยึดโยงแผนที่ทั่วประเทศกับนำสมุดบันทึกรายงานที่เราทำวะไปเขียนนะครับแล้วถามชาวบ้านก่อนวางเส้นสีเหลืองดังนั้นหากยึดตรงนี้จะทำให้คดีความต่างๆที่กรมอุทยานฟ้องร้องการบุกรุกจะหลุดคดีหมดเลยเป็นการเอื้อประโยชน์กับบริษัทเอกชนนายชัยวัฒน์ยังกล่าวต่อว่าขอฝากกรมการวันแมทนะครับตรวจสอบเอกสารให้ดีฝากครม.และนายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่าหากจะรับรองหนังสืออะไรต้องตรวจสอบก่อนว่ามีการดำเนินการถูกต้องหรือไม่ทั้งนี้คนที่ทำนะครับแผนที่และต้องรับผิดชอบคือเจ้ากรมแผนที่ทหารและคณะส่วนครม.ที่รับรองนะครับเราก็จะร้องไปที่สำนักนายกเช่นกันให้ครม.มีการทบทวนว่าเอกสารดังกล่าวถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หากยังเห็นชอบตนจะร้องครม.เมื่อถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคนใหม่นายชัยวัฒน์กล่าวว่าจะต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นชิ้นเป็นอันชี้ชัดเลยว่ากรมแผนที่ทหารทำผิดหรือถูกท่านต้องปกป้องทับลานเขาใหญ่สิรินาถเกาะช้างเกาะเสม็ดซึ่งกำลังจะถูกพิจารณาแบบเดียวกันนี่แหละครับคือมีขบวนการนะครับที่พยายามที่จะยึดทรัพย์สมบัติของชาติเป็นของพวกพ้องและตัวเองหรือเปล่านะครับโดยใช้นโยบายของรัฐบาลโดยใช้เจ้าหน้าที่นะครับใช้นะวิธีการที่เรียกว่าเป็นนโยบายที่ออกมามันเป็นการทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่ามันเป็นนโยบายที่พยายามเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มกลุ่มทุนนะครับกลุ่มทุนนะครับหรือนักการเมืองนะครับหรือพวกพ้องของตัวเองเพื่อให้เอาทรัพย์สมบัติชาติเป็นทรัพย์สมบัติของตัวเองหรือเปล่าต้องติดตามเรื่องนี้ครับอย่าให้ทรัพย์สมบัติของชาตินะครับทรัพย์สมบัติของแผ่นดินตกไปอยู่กับพวกเลวชาติพวกนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ